รายการวิถีโยคะธรรมะนำใจ ผลิตรายการโดย วิถีโยคะธรรมะนำใจต้นแบบดั้งเดิมนี้ ครูกล้วยจะเป็นผู้นำพาทุกท่าน มาดูแลชีวิตมนุษย์แบบเป็นองค์รวม ผู้ที่ฝึกเป็นประจำสม่ำเสมอ จะมีจิตใจและร่างกายที่มั่นคงอย่างมีสติ บ้างก็แลดูอ่อนกว่าวัย อย่าลืมนะคะ ใช้แรงแต่น้อยมีสติตามรู้ สุดท้ายโยคะจะนำพาทุกท่านสู่เส้นทางสมาธิ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกโยคะอาสนะกันนะคะ ในแง่มุมของวิถีโยคะธรรมะนำใจ ก็ขอให้เราขณะที่เราฝึกท่าทางจิตต้องตามรู้อยู่ด้านในนะคะ ไม่แยกกายแยกจิตออกจากกัน ความหมายของคำว่าโยคะคือการรวมกายและจิตให้เป็นหนึ่งเดียว ในขณะที่กายเคลื่อนไหวให้ใจตามรู้ ในขณะที่กายนิ่งให้จิตนิ่งค่ะ เดี๋ยวเรานั่งสมาธิกันสักครู่หนึ่งนะคะ วางหลังมือไว้บนหัวเข่า นิ้วชี้ นิ้วโป้ง แตะกันเบาๆ สู่ท่าฌานมุทรา ยืดกระดูกสันหลังของเราขึ้นไปให้ตรงนะคะ ลดก้นกบลงไปแนบพื้น หลังไม่แอ่น หย่อนศอกคลายหัวไหล่ ดวงตาสองข้างปิดลงช้าๆค่ะ ผ่อนคลายเปลือกตา นำพาจิตของเราเดินทางกลับสู่ ภายใน กลับไปสำรวจร่างกายนะคะ ตั้งแต่ศีรษะเรื่อยไปจนถึงปลายนิ้วเท้า มีส่วนไหนตึงเกร็งอยู่บ้าง ค่อยๆส่งจิตไปผ่อนคลายส่วนนั้นๆลง สมองยังคงคิดอะไรวุ่นวายอยู่นะคะ ลองปลดเปลื้องความคิด ปล่อยวาง ให้เรากลับมาตามรู้กาย ตามรู้ใจ รับรู้ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกตามธรรมชาติ เมื่อหายใจเข้าก็รู้ เมื่อหายใจออกก็รู้ จิตตามรู้อยู่ที่ลมหายใจสักครู่หนึ่งค่ะ ดวงตายังคงหลับอยู่ ค่อยๆยกมือพนมกลางอก ให้เราตั้งจิตว่า1 ชั่วโมงกว่าๆต่อไปนี้ เราจะฝึกโยคะอาสนะอย่างมีสติ จิตตามรู้การเคลื่อนของร่างกายและลมหายใจอย่างต่อเนื่อง หลอมรวมกายและจิตให้เป็นหนึ่งเดียวกัน เปล่งมันตราพร้อมกันค่ะ โอม สหนาววตุ สหนาวบุนักตุ สหวีรยัม การวาวะไห เตจัสวินาวเดดมัสตุ มาวิทวิชาวะไห โอมชานติ ชานติ ชานติ มันตราบทนี้มีความหมายว่า ขอให้เราระหว่างครูและศิษย์ ลดอัตตาตัวตนของเราลง และก้าวเดินสู่วิถีแห่งโยคะ ประสบความสำเร็จไปพร้อมกัน และขออย่าได้มีความขัดแย้งใดระหว่างเรา น้อมศีรษะลงจรดปลายนิ้วค่ะ ลดหลังมือวางบนหัวเข่าค่ะ ฝึกพรหมมุทรากันนะคะ ค่อยๆเคลื่อนศีรษะไปทางด้านขวาช้าๆค่ะ ดวงตายังคงหลับอยู่ จิตตามรู้กายที่เคลื่อน รับรู้สภาวะที่พอดีนะคะ ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป ผ่อนคลายค่ะ ตั้งแต่ ศีรษะคอบ่าไหล่แขน แล้วค่อยๆเคลื่อนใบหน้ากลับมาช้าๆ เคลื่อน ใบหน้าไปทางด้านซ้ายช้าๆค่ะ รับรู้ไปที่การเหยียดยืดกล้ามเนื้อเส้นเอ็นบริเวณคอด้านขวา ค่อยๆเคลื่อนใบหน้ากลับมาตรงกลางช้าๆ เงยหน้าขึ้นช้าๆค่ะ รับรู้การเหยียดยืดกล้ามเนื้อบริเวณตั้งแต่ทรวงอกจนถึงปลายคาง ไม่พับคอลงไปด้านหลังมากจนเกินไปค่ะ หัวไหล่ผ่อนคลาย แขนผ่อนคลาย ค่อยๆเคลื่อนใบหน้ากลับมาตรงกลางช้าๆ ค่อยๆลดใบหน้าลดศีรษะลงไปค่ะ รับรู้ไปที่ด้านหลังนะคะ กล้ามเนื้อคอด้านหลัง กระดูกต้นคอด้านหลังของเรากำลังได้รับการเหยียดยืด แขนคอบ่าไหล่ผ่อนคลาย คืนใบหน้ากลับมาช้าๆค่ะ ลืมตาขึ้นช้าๆ เหยียดแขนด้านซ้ายขึ้นไปเหนือศีรษะค่ะ ยืดลำตัวด้านซ้าย งอศอกซ้ายค่ะ อ้อมศีรษะด้านบนนะคะ ฝ่ามือไปแตะไว้ที่ใบหู แล้วค่อยๆพาศีรษะลดลงไปทางด้านซ้าย ช้าๆ เห็นการเหยียดยืดนะคะ กล้ามเนื้อเส้นเอ็นคอด้านขวาของเราถูกยืด ทำอยู่ตรงความพอดีค่ะ คืนกลับมาช้าๆค่ะ เหยียดแขนด้านซ้ายขึ้นไปเหนือศีรษะ ค่ะ เราค่อยๆลดหลังมือวางบนหัวเข่า เปลี่ยนข้างค่ะ เหยียดแขนด้านขวาขึ้นไปเหนือศีรษะ งอศอกแล้วอ้อมศีรษะไปแตะใบหูด้านซ้ายค่ะ ค่อยๆพาศีรษะ ลงมาทางด้านขวาช้าๆ จิตตามรู้อยู่ที่กายนะคะ จิตไม่คิดเรื่องอื่น จิตไม่ซัดส่ายออกนอกกาย คืนใบหน้ากลับมาช้าๆค่ะ เหยียดแขนด้านขวาขึ้นไปเหนือศีรษะ แล้วค่อยๆลดแขนลงค่ะ ประสานนิ้วมือไว้ด้านหลัง กำมือนะคะ และเหยียดแขนออกไปทางด้านหลัง ยกขึ้นมาเท่าที่เราทำได้ รับรู้ไปที่กล้ามเนื้อบริเวณทรวงอกและหัวไหล่ ถูกขยายออก บิดตัวไปทางด้านขวาช้าๆค่ะ แล้วค่อยๆลดตัวลงไป ลดหน้าผากลงไป เหยียดแขนขึ้นไปเหนือศีรษะ รับรู้การเหยียดยืดนะคะ ร่างกายด้านหลัง จิตตามรู้อยู่ที่กายค่ะ หายใจเข้าออกตามธรรมชาตินะคะ หายใจเข้าออกตามธรรมชาติ ค่อยๆคืนลำตัวกลับขึ้นมาช้าๆค่ะ บิดตัวไปทางด้านซ้าย แล้วค่อยๆลดศีรษะลดลำตัวลงไป หาพื้นด้านซ้าย เหยียดแขนขึ้นไปเหนือศีรษะ รับรู้ไปที่การเหยียดยืดร่างกายด้านหลัง ข้างขวา หายใจตลอดเวลานะคะ ไม่เผลอกลั้นลมหายใจค่ะ ค่อยๆคืนลำตัวกลับขึ้นมาช้าๆค่ะ เรายืดลำตัวไปทางด้านหน้า ค่อยๆลดตัวลงไป ลดหน้าท้อง ลดหน้าอกคางแตะพื้นหรือหน้าผากแตะพื้นก็ได้ แล้วเหยียดแขนขึ้นไปเหนือศีรษะ ค่อยๆคืนลำตัวกลับขึ้นมาช้าๆค่ะ คลายมือออก ค่ะวางมือไว้ด้านหลัง ปลายนิ้วมือหันหาลำตัวค่ะ วางฝ่ามือให้เต็มพื้น บีบกระชับสะบักด้านหลังเข้าหากันให้แน่น แล้วดันทรวงอกขึ้นไปหาท้องฟ้า ค่อยๆลอยสะโพกขึ้นมาค่ะดันต้นขาไปด้านหน้า ดันลำตัวขึ้นไปหาเพดาน ตามองปลายจมูก หายใจอยู่ตลอดเวลานะคะไม่กลั้นลมหายใจทำเท่าที่เราทำได้ แล้วค่อยๆลดสะโพกลงช้าๆค่ะผ่อนคลาย มือวางข้างลำตัวค่ะ กางแขนสองข้างออกไปเสมอหัวไหล่ บิดตัวไปทางด้านขวา มือซ้ายแตะเข่ามือขวาวางพื้นด้านหลัง ยืดลำตัวขึ้นมาแล้วบิดตั้งแต่หลังล่าง กลาง บน หันหน้ามองผ่านไหล่ขวาค่ะ จิตตามรู้อยู่ที่กระดูกสันหลังนะคะกำลังถูกบิด กล้ามเนื้อหลังกล้ามเนื้อท้องกำลังถูกบิด หายใจตลอดเวลานะคะไม่เผลอกลั้นลมหายใจค่ะ มือซ้ายอยู่ที่เดิมค่ะคืนลำตัวกลับมา แล้วเหยียดแขนขวาขึ้นไป ด้านบนยืดลำตัวด้านขวา ค่อยๆลดตัวลงด้านซ้ายช้าๆค่ะ เราจะหันหน้ามองบนหรือมองลงไปที่พื้นก็ได้รับรู้สภาวะกายอยู่ตลอดเวลา เข่าตั้งปลายเท้าแตะพื้น คือลำตัวกลับขึ้นมาค่ะเหยียดสองแขนขึ้นไปเหนือศีรษะ ลดมือพนมกลางอกค่ะรอบที่5เหยียดสองแขนเหนือศีรษะยืดลำตัวขึ้น ลดตัวลงค่ะเหยียดแขนตึงก้นแตะส้นเท้าหน้าผากแตะพื้นจิตตามรู้อยู่ที่กายนะคะ คุกเข่าตั้งปลายเท้า ยกสะโพกสูงกดส้นเท้าลดหัวไหล่ ยกขาขวาสูง ก้าวขวาวางตรงกลางระหว่างมือวางเข่าซ้ายยกลำตัวเปิดไหล่กดสะโพกเหยียดสองแขนเหนือศีรษะ วางมือ ถอยขวาคู่ซ้ายคุกเข่าตั้งปลายเท้า ยกสะโพกสูงกดส้นเท้าลดหัวไหล่ ยกขาซ้ายสูง ก้าวซ้ายวางตรงกลางระหว่างมือวางเข่าขวา ยกลำตัวเปิดไหล่กดสะโพกเหยียดสองแขนเหนือศีรษะ วางมือ ถอยซ้ายคู่ขวาคุกเข่าตั้งปลายเท้า ยกสะโพกสูงกดส้นเท้าลดหัวไหล่ โยกตัวไปด้านหน้าค่ะลดสะโพกลงยืดอกเงยหน้าขึ้น ยกสะโพกสูงกดส้นเท้าลดหัวไหล่ วางเข่าลงเบาๆวางปลายเท้าราบวางสะโพกบนส้นเท้าหน้าผากแตะพื้น เหยียดสองแขนขึ้นไปเหนือศีรษะยืดลำตัวด้านหน้า ลดมือพนมกลางอกค่ะรอบสุดท้ายเหยียดสองแขนเหนือศีรษะยืดลำตัวด้านหน้า ลดตัวลงเหยียดแขนตึงก้นแตะส้นเท้าหน้าผากแตะพื้น คุกเข่าตั้งปลายเท้า ยกสะโพกสูงกดส้นเท้าลดหัวไหล่ ยกขาซ้ายสูง ก้าวซ้ายวางตรงกลางระหว่างมือวางเข่าขวา ยกลำตัวเปิดไหล่กดสะโพกเหยียดสองแขนเหนือศีรษะ วางมือ ถอยซ้ายคู่ขวาคุกเข่าตั้งปลายเท้า ยกสะโพกสูงกดส้นเท้าลดหัวไหล่ ยกขา ซ้ายสูง ขาขวาสูงก้าวขวาวางตรงกลางระหว่างมือวางเข่าซ้ายยกลำตัวเปิดไหล่กดสะโพกเหยียดสองแขนเหนือศีรษะ วางมือ ถอยขวาคู่ซ้ายคุกเข่าตั้งปลายเท้า ยกสะโพกสูงกดส้นเท้าลดหัวไหล่ โยกตัวไปด้านหน้าค่ะลดสะโพกลงยืดอกเงยหน้าขึ้น ยกสะโพกสูงกดส้นเท้าลดหัวไหล่ วางเข่าลงเบาๆวางปลายเท้าราบวางสะโพกบนส้นเท้าหน้าผากแตะพื้น เหยียดสองแขนเหนือศีรษะยืดลำตัวด้านหน้า ลดมือพนมกลางอกค่ะ ลดมือวางบนต้นขาแล้วหลับตาสักครู่หนึ่ง รับรู้สภาวะภายในกายของเรานะคะว่าเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ลองทำจิตเราให้ละเอียดตามรู้อยู่ด้านใน สภาวะลมหายใจของเรามีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร สมาธิจิตของเราตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะจิตของเรานั้นเริ่มเชื่องหรือยัง เริ่มที่จะตามรู้อยู่ที่กายหรือยัง ลืมตาขึ้นช้าๆค่ะผ่อนคลายเปลือกตา เหยียดสองแขนขึ้นไปเหนือศีรษะค่ะยืดลำตัวด้านหน้า ลดตัวลงเหยียดแขนตึงก้นแตะส้นเท้าหน้าผากแตะพื้น คุกเข่าค่ะตั้งปลายเท้า ยกสะโพกสูงกดส้นเท้าลดหัวไหล่ลงต่ำ ยกขาขวาขึ้นสูง ก้าวขวาไปวางตรงกลางระหว่างมือหาวางเข่าซ้ายปลายเท้าซ้ายวางราบ ยกลำตัวเปิดไหล่กดสะโพก วาดสองแขนขึ้นไปเหนือศีรษะประกบฝ่ามือ ยืดลำตัวด้านหน้าค่ะยืดอกเงยหน้าตามองด้านบน หายใจเข้าออกตลอดเวลาค่ะทำเท่าที่เราทำได้ จิตตามรู้อยู่ที่กาย คืนลำตัวกลับค่ะพนมมือกลางอก บิดตัวไปด้านซ้าย ลดมือซ้ายแตะขาซ้ายค่ะศอกขวาชี้ขึ้นหา เพดาน หันหน้ามองส้นเท้าซ้ายสู่ท่าอัฏฐภุชงค์ รับรู้ไปที่การเหยียดยืดต้นขาด้านซ้าย หายใจตลอดเวลาค่ะ คืนลำตัวกลับมาพนมมือกลางอก ลดมือวางคล่อมขาด้านขวา ค่อยๆค่ะเลื่อนสะโพกไปทางด้านหลัง เหยียดขาขวาตึงค่อยๆลดหน้าผากใกล้หน้าแข้ง กดปลายเท้าลงไปที่พื้นค่ะเหยียดยืดข้อเท้าด้านหน้า ผ่อนคลายแขนข้อบ่าไหล่ แล้วค่อยๆกระดกปลายเท้าขึ้นมาลดตัวลงไปหน้าผากใกล้หน้าแข้ง เหยียดยืดเอ็นร้อยหวาย จิตตามรู้อยู่ที่กาย หายใจอย่างต่อเนื่องนะคะไม่กลั้นลมหายใจ คือลำตัวกลับค่ะ พาเข่าขาขวามาคู่ขาซ้าย คุกเข่าแล้วตั้งปลายเท้ายกสะโพกสูงกดส้นเท้าลดหัวไหล่ลงต่ำ ยกขาซ้ายขึ้นสูงค่ะปลายเท้าซ้ายชี้ไปหาเพดาน ก้าวซ้ายวางกลางระหว่างมือวางเข่าขวา ปลายเท้าขวาวางราบ ยกลำตัวเปิดไหล่กดสะโพก วาดสองแขนขึ้นไปเหนือศีรษะประกบฝ่ามือค่ะ ยืดลำตัวยืดอกเงยหน้าขึ้นทำเท่าที่ทำได้ค่ะถ้าหายใจไม่สะดวกอาจเป็นเพราะว่าเรา ทำมากเกินกำลังนะคะผ่อนและถอยกลับมา คืนลำตัวกลับค่ะลดมือพนมกลางอก บิดตัวไปทางด้านขวา มือขวาแตะขาขวาค่ะศอกซ้ายชี้ขึ้นหาเพดาน หันหน้ามองส้นเท้าขวา จิตอยู่กับเนื้อกับตัวและสังเกตร่างกายตลอดเวลา หายใจอย่างต่อเนื่องค่ะ คืนลำตัวกลับค่ะพนมมือกลางอก ลดมือวางคล่อมขาด้านซ้ายค่อยๆเลื่อนสะโพกไปด้านหลัง เหยียดขาซ้าย ลดตัวลงไปค่ะหน้าผากใกล้หน้าแข้งด้านซ้ายเห็นการเหยียดยืดแฮมสตริงขาด้านซ้ายและข้อเท้าด้านหน้า แล้วค่อยๆกระดกข้อเท้าขึ้นมานะรับรู้การเหยียดยืดเอ็น หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆค่ะรับรู้สภาวะกายที่ใช้มากขึ้น คืนแขนด้านขวากลับขึ้นไปหาเพดานค่ะ วางมือคล่อมขาด้านขวาแล้วค่อยๆเหยียดขาขวาค่ะ สติตามรู้อยู่ที่กายนะคะลดหน้าผากลงไปใกล้หน้าแข้งด้านขวา อยู่กับลมหายใจและการตามรู้ เห็นลมหายตั้งแต่ต้นขา หัวเข่าน่องข้อเท้าด้านหน้าของเราถูกยืด ตามรู้ร่างกายของเราไปนะคะรับรู้สภาวะที่เปลี่ยนแปลงในกายของเรา ฝึกให้จิตของเราละเอียดขึ้นละเอียดขึ้น เราจะเข้าใจตัวเองมากขึ้น เราจะรู้ความผิดปกติในกายของเราได้มากกว่าคนอื่นนะคะได้ก่อนใคร โยคะเชื่อว่าถ้าเรารู้ว่าร่างกายของเราเป็นอย่างไรตั้งแต่แรกนะคะร่างกายสามารถเยียวยาตนเองได้ค่ะ คลายค่ะมือยังคงจับเท้าอยู่ลดตัวลงมาหน้าผากใกล้ ใกล้พื้น ดันส้นเท้าออกไปให้ห่างจากสะโพกค่ะแล้วยกอกยกศีรษะลอยขึ้นมาถ่ายน้ำหนักตัวมาที่หน้าท้องและสะดือสู่ท่าดนุราสนะปลายนิ้วมือด้านขวานะคะสังเกตตั้งแต่ศีรษะ คอบ่าไหล่ลงไปเลยนะคะ หลังล่างสะโพกต้นขาหัวเข่าข้อเท้าปลายเท้าทุกส่วนให้ผ่อนคลายทั้งหมด เห็นการบิดของกระดูกสันหลังกล้ามเนื้อหลังและกล้ามเนื้อท้องค่ะ เราฝึกโยคะอาสนะนะคะแค่เพียงให้เราได้พัฒนากระดูกสันหลังใน4ทิศทาง ก็คือก้มแอนเอียงและบิดนะคะเพื่อที่จะพัฒนาระบบประสาท เส้นประสาทที่ร้อยเรียงอยู่ในช่องโพรงกระดูกสันหลัง ให้เขาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพขึ้นค่ะ ค่อยๆคืนเข่าสองข้างกลับมาตรงกลางกอดเข่าสองข้างชิดทรวงอกค่ะ กางแขนด้านซ้ายออกไปเสมอหัวไหล่ มือขวาพาหัวเข่าลดลงไปทางด้านขวา เคลื่อนใบหน้าไปทางปลายนิ้วมือด้านซ้าย ผ่อนคลายทั้งหมดนะคะจิตอยู่กับเนื้อกับตัวค่ะ ถ้าจิตของเรานะคะตามรู้อยู่ด้านในเราจะรู้ร่างกายของเราว่า เราเกร็งส่วนไหนหรือเปล่าส่วนไหนไม่สบายเราจะจัดปรับขยับให้สบาย เพราะว่า กลับมาดูแลใจนะคะวางใจของเราลง เห็นกายของเรานั้นเบาสบายค่ะ ปราศจากน้ำหนัก กายเบาใจเบา ปลดเปลื้องความคิดทั้งหมดลงแล้ว นำจิตของเรานะคะ ตามรู้ไปที่ลมหายใจเข้าและลมหายใจออก ตามธรรมชาติ เมื่อหายใจเข้าขอให้ผลจากการฝึกทำให้เราเป็นผู้ที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ น้อมศีรษะลงจรดปลายนิ้วค่ะ นมัสเตค่ะ